สวัสดีค่ะทุกคนยังใส่ที่คาดผมอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะจะทำคลิปก่อนแต่งหน้าเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็จะไปหาอะไรกินละนะคะ มาถึงไหนอะ มาถึงเรื่องการ โปรแกรมจิตนะคะ ให้กับตัวเอง ทำไมเราต้องโปรแกรมจิต ทำไมเราต้องทำบุญ ผลบุญเนี่ยจะหนุนนำให้เรามีความสุขค่ะทำให้เรามีสติปัญญาที่ดี ทำให้เรามั่งคั่งจากข้างในสู่ภายนอกร่ำรวยจากข้างในแล้วก็สู่ภายนอกค่ะนะคะ วันนี้เราจะขอพรนะ ท้าวเวสสุวรรณปางปลดหนี้นี่คือปางปลดหนี้ที่ครูขายอยู่ค่ะ นะที่วัดแต่ละวัดอ่ะชื่อไม่เหมือนกัน หมายความว่าถ้าเราขอพรท่านเราจะได้เงินเพื่อเราเอาเงินนี้มาใช้หนี้ที่เรามี เช่นวันนี้ ทุกคนต้องรู้ว่าตัวเองเป็นหนี้เท่าไหร่เช่นครูเป็นหนี้มากกว่า 30,000 กว่าใช่ไหมครูก็จะบอกท่านว่าครูขอมีรายได้ หลักล้านขึ้นไปนะคะ รายได้หลักล้านขึ้นไปแต่ขายอันนี้ขายเหรียญท้าวเวสสุวรรณหนูขอแค่ 200,000ขายได้ประมาณ 20,000 กว่าบาท ให้หนูมีรายได้ 200,000 เนี่ยนี่คือเวลาครูไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ครูจะ บอกกับจักรวาลว่า ให้มีหนทางหาเงินได้มากกว่า หลักล้านต่อเดือน1 ปีให้ได้100 ล้านมีเงินเก็บเป็น100 ล้าน นี่คือตั้งเป้าไว้แล้วเก็บไว้ในจิตใต้สำนึกของเราเรียบร้อยแล้วนะเขียนเป้าหมายให้ชัดเจนหรือแปะไว้ข้างฝาหรือไม่ต้องให้ใครเห็น จริงๆแล้วนี่เป็นความลับ ในการเขียนใบสั่งจักรวาลนะนี่คือหน้าที่ตัวเอง หน้าที่คุณทำงานอะไรก็ได้ที่คุณอยากทำนั่นแหละที่ทุกคนทำอยู่ใช่ไหม เขียนเลยว่าจะสวดมนต์จะนั่งสมาธิทุกวัน จะสะสมบุญให้ตัวเองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ คุณกับท่านเป็นคนเดียวกันนั่นแหละนะคะแล้วทีนี้ หน้าที่จักรวาล งานหนักๆเนี่ยเราจะผลักให้เทวดาทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำ เราจะไม่ทำงานหนักๆเช่นหน้าที่ฉันแค่สวดมนต์นั่งสมาธิทำคลิปทำคอนเทนต์ช่วยเหลือผู้คนในด้านดี หน้าที่จักรวาลส่งลูกค้ามาให้ส่งของอยู่ของกินสิ่งของที่ลูกอยากได้ลูกอยากได้ฟรีๆเพราะตอนนี้ลูกไม่ได้มีตังค์เหมือนสมมติว่าครูไม่ได้มีเงินซื้อเสื้อผ้าให้ลูกใช่ไหม ครูชอบอธิษฐานขอเสื้อผ้าก็จะมีคนเอามาให้ลูกครูทั้งสองคนโดยที่ครูไม่เคยได้ซื้อเลยนะคะเรื่องเสื้อผ้าของใช้อะไรก็แล้วแต่แล้วแม้กระทั่งของเล่นก็จะมี กัลยาณมิตร เทวดาที่น่ารักเนี่ยเอามาให้นะคะล่าสุดก็ได้ของเล่นสองชิ้นนะปีใหม่ก็ได้สมใจที่เขาอยากได้นั่นแหละนะคะ นี่แหละคือรางวัลที่เราคือ